สวัสดีครับ ผมชื่อนายนิสริกีนลีจิ รหัสนักศึกษา 406423065 หลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาการพัฒนาชุมชน คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัย ราชภัฏยะลา และผมก็ฝึกประสบการณ์ที่ องค์การบริหารส่วนตำบล
ละหาร
หลักๆที่ผมทำก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมฝึกงานอยู่ในกองสวัสดิการ ทำงานก็เกี่ยวกับ เรียบเรียงเอกสาร การรับลงทะเบียนผู้สูงอายุเด็กแรกเกิดบ้าง หรือคนพิการ และ
ตัดขอบ
ตัดคอ แล้วมันยังไม่จบแค่นั้น
Gimana?
เหลือแค่นั้น
Nih, ฝากอันดาด้วย
นี่แหละครับ มันก็ยังไม่จบแค่นี้นะครับผม การถ่ายเอกสารเนี่ยคิดว่าผมชำนาญก็ว่าได้ เพราะว่าถ่ายทุกวัน ไม่ใช่เรื่องแค่เอกสารอย่างเดียวนะ เรื่อง ฮัตตาบาโตปกิโต ไปสยาเลปกิโต ถึงแม้ว่าผมจะเดินไปเดินมานะครับ งานผมก็เสร็จแล้วครับ
เราลองดูเลยค่ะการเหตุผลเราอะ
นวัตกรรมของผมก็คือการจัดเก็บข้อมูลสวัสดิการสังคมดิจิทัล องค์การบริหารส่วนตำบลละหารอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานี ด้วย AppSheet นะครับขั้นตอนการสร้าง AppSheet ผ่าน Google Sheet นะครับขั้นแรกนะครับล็อกอินก่อนครับผ่าน Google Chrome นะครับโดยใช้อีเมลของหน่วยงานนะครับ หลังจากล็อกอินเสร็จแล้วนะครับเลือกเครื่องมือด้านบนนะครับ ไปกดที่ชีตนะครับ แล้วก็จะปรากฏ Google Sheet นะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะไปตั้งชื่อไฟล์นะครับ เป็นกองสวัสดิการนะครับ ต่อมานะครับเราก็จะไปกำหนดหัวข้อคอลัมน์นะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เช่นลำดับชื่อสกุลบ้านเลขที่นะครับ ต่อมานะครับเราก็จะไปเปลี่ยนแผ่นชีตนะครับ เป็นชื่อผู้สูงอายุนะครับ หรือจะเพิ่มเป็นผู้พิการหรือการจัดการศพก็ได้นะครับ หลังจากที่กำหนดหัวข้อเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะสร้าง AppSheet นะครับ ไปที่ส่วนขยายกด AppSheet แล้วก็กดสร้างแอปนะครับ แอปก็จะเด้งขึ้นมาเลยนะครับ เราจะไปตั้งค่าแอปนะครับ ปรับท้ายให้ตรงกับหัวข้อคอลัมน์ที่เราต้องการนะครับ เช่นชื่อสกุลเป็น text นะครับ และธนาคารเป็น enum นะครับ เพื่อง่ายต่อการเลือก choice นะครับ แล้วก็เพิ่มนะครับธกสนะครับออมสินนะฮะกรุงไทยนะครับ เพื่อง่ายต่อการเลือก choice นะครับ ก็เสร็จสิ้นนะครับ ง่ายใช่ไหมครับ ถ้าง่ายก็ไปดูวิธีการใช้งานต่อนะครับ อันนี้ครับเราก็มาดูวิธีการใช้งานนะครับ ว่าแอปของเราที่เราทำสร้างขึ้นมาวิธีการใช้งานยังไงนะครับ มาลองสาธิตกันนะครับ อันนี้คือเอกสารที่เราได้ รับลงทะเบียนเมื่อกี้นะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับเราก็ไปหาที่แอปที่เราทำนะครับ แล้วก็ไปเข้าที่กองที่เราอยู่นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นของอะไร เบี้ยพิการนะครับ แล้วก็ไปหาที่เบี้ยพิการนะครับว่า ตรงไหนอะไรยังไงโอเค แล้วก็มากรอกข้อมูลเพิ่มนะครับ ปั๊บก็ใส่ลำดับเลยครับ นะครับกรอกข้อมูลนะครับลำดับชื่อสกุลนะครับ บ้านเลขที่หมู่ตำบลนะครับ ที่สำคัญก็คือเลขบัตรประจำตัวของเรานะครับ ต่อมาคือ วันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วก็ไป เลือกที่อายุนะครับ จากนั้นก็เลขบัญชีของเรานะครับ เลือกธนาคาร แล้วก็ส่วนไฟล์ครับเราก็ยังต้องใส่นะครับ เพราะว่า เราต้องให้ที่เจ้าหน้าที่เซ็นก่อนนะครับ หรือว่าให้ทางผู้บริหารมาเซ็นก่อนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับวิธีการใช้งานนะครับแล้วก็ถ้าสมมติว่าเขาเซ็นเรียบร้อยเราก็สามารถแนบไฟล์ทีหลังได้นะครับ ขอบคุณครับผมขอบคุณครับพี่จาที่เป็นหรือยังครับ
เป็นแล้วค่ะดูแล้วง่ายมากเลยนะคะเนี่ยสะดวกสบายเก่งมากมากเลย
ใช่ถูกต้องนะมันง่ายนะครับที่เราสามารถที่จะไปจัดเก็บข้อมูลในโคตรง่ายนะครับบางทีมันอาจจะแบบหลายขั้นตอนหลายอะไรแต่ว่าวิธีการค้นหาข้อมูล สะดวกมากนะครับบอกเลย ขอบคุณมากครับพี่จาที่ขอบคุณมากครับ สุดท้ายนะครับ ผมก็ขอจบการนำเสนอนวัตกรรมของผมเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับอาจารย์ เฮ้ยได้กลับไปนอนแล้ว จะได้นอนไหม งานจะผ่านไหมก็ไม่รู้ จะได้กลับไหมก็ไม่รู้ เอ๊ะ นี่ก็จะ6 โมงแล้ว โอ้ย